ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมมีชวนชมชุด3ต้นให้ชมนะครับผม ส่วนเจ้าเนี่ยก็เป็น ที่มีออกดอกนะเดิมเดี๋ยวชวนชมออกดอกต้นไหนออกดอกบ้างจะมาถ่ายให้ดูก็แล้วกันดูกลางคืนไม่ค่อยสวยหรอกสีสันไม่ขึ้นให้นะ ก็อันนี้คือไม้ทำฟอร์มนะถ้าเรานำไม้ไปทำฟอร์มแบบนี้ไม้เราจะโอเคมากๆจะดูสวยงามและมีเสน่ห์และทำให้เรา หลงไหลในเสน่ห์ของชวนชมนะคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพ่อด้วย เราจะได้ไม้ที่สวยแบบนี้นะครับผมเอาไปเลี้ยงทำนะครับผม มีตอฮอลแลนด์มานำเสนอนะอันนี้รากข้างล่างเยอะนะเยอะด้วยน่าจะเยอะนะ ดูเก่าๆหน่อยดูเก่าๆหน่อยไว้เลี้ยงดูอันนี้ไม้แข็งแรงแบบนี้รอด100%รอด1,000,000%มาเยอะจัง ตัวนี้ก็รากสวยนะ โอเคนะเรื่องดอกไม่รู้นะอันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ที่ผมรับซื้อเข้ามารับซื้อกิ่งพันธุ์เข้ามา ตัวนี้ไม่รู้นะว่าอะไรเนี่ยพยายามขี้ดู น่าจะโซนคล้ายๆกันนะ ก็ผมก็ทำหลายตัวนะก็เป็นร้อยนะ แต่ก่อนทำเป็นร้อยนะอันนี้เป็นไม้ตกค้างนะเป็นไม้ตกค้าง ก็อันนี้ ราคาไม้สามต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะอันนี้คือราคาของไม้สามต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะครับผม ไม้แบบนี้เราไปทำอะไรได้บ้างเอาไปเปลี่ยนกิ่งได้ถ้าเราชอบสีใหม่นะเราก็เอาสีต้นใหม่ที่เรามีที่บ้านมาเสียบตรงนี้เราก็ได้เป็นแผ่นสีตัวนี้ด้วยทำฟอร์มได้เราไปตัดแต่งแล้วก็ เสียบเป็นแผ่นสีได้หมดนะการทำแผ่นสีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งการทำแผ่นสีในไม้ที่เรามีอยู่แล้วไม้ที่เราเสียบเอาไว้แล้วแบบนี้ เราจะทำแผ่นสีแบบไหนให้ดูไม้เรามีเสน่ห์เพิ่มขึ้น เราก็จะเอามาจัดฟอร์มแต่งอย่างนี้เราก็จะ สร้างมูลค่าสร้างความสวยงามได้อีกในรูปแบบหนึ่ง เป็นไงครับผม <laughs> กดเยอะไหม วันนี้ทำคลิปบ่อยเนาะไวเนาะไวจังเดี๋ยวพวกนี้ทำอีก <laughs> พอดี รู้สึกเหงาๆนะก็เลยพยายามทำงานให้ ยังไงนะทำงานให้ไม่เครียดไม่เหงาก็แล้วก็พยายามทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้ก็กลับมาจากท้องนานะ กบพี่ผมได้มานะ แล้วก็มีปูนาด้วยแล้วผมจะทำเมนูให้ดูนะว่าทำอะไรทานได้บ้าง จะทำสักหนึ่งเมนูง่ายๆให้ดูแบบอร่อยแน่ อย่าลืมติดตามดูกันแล้วกันนะพรุ่งนี้นะก็จะทำอะไรให้ดูนะพรุ่งนี้ ก็โอเคนะขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะขอบคุณทุกท่านนะครับผม ก็อันนี้สามต้นมีราคานะมีราคาของไม้สามต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะ ต้นสูงนะเนี่ยสูงนะไม่ใช่เล็กๆนะ พยายามเอามือเข้าไปเทียบโอเคขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านคุณพี่คุณน้าคุณอาด้วยเด้อขอบคุณที่สุดนะครับผม ขอบคุณทุกจังหวัดในประเทศไทยด้วยขอบคุณทางภาคใต้ ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับผมทางกรุงเทพมหานครด้วย ทางภาคเหนือด้วยนะครับผมแล้วก็ ทางอีสานบ้านเจ้าของน้ำครับผมคนศรีเกษเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ